สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาก็จะมารีวิวหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติของ Dr. Green นะเจ้า ตั๋วนี้เนี่ยก็จะเป๋นรุ่น Purevolt นะเจ้า Purevolt 10 KVA นะเจ้า รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 90 โวลต์ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้า สำหรับใผในต๋อนนี้เนาะ ตี้เจอปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะเจ้า เยียะหื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย เยียะทำงานได้บ่ปกติหรือว่าบ่เสถียรเนาะ เพราะว่ายิ่งช่วงนี้เนี่ยก็ยิ่งหน้าฮ้อนเข้าแล้งบ้านเฮาแล้ว บ่ว่าใผเนี่ยจะสูบน้ำจะก่อ หรือว่าเอาไปเยียะพวกเครื่องมือก๋านเกษตรนะเจ้า สูบน้ำบ่ได้ เยียะหื้อปั๊มไหม้นะเจ้า แล้วก็ปั๊มพังนะเจ้า ก็สามารถตี้จะเข้ามาสอบถามกับ Dr. Green ได้เลยนะเจ้า เพราะว่าเฮาเนี่ยมีหลายรุ่นหลายขนาด แล้วก็หลายราคานะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะปามาผ่อนะเจ้าว่าตั๋วนี้เนี่ยสามารถตี้จะรองรับเนี่ยไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึงเต้าหื้อนะเจ้า เฮาก็จะทำก๋านทดสอบกับเครื่อง Variac นะเจ้า ตั๋วนี้เลยเนาะ เนี่ยเจ้า ปามาผ่อหน้าจอ หน้าจอของเฮาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่าตั๋วนี้เป๋นรุ่นอัตโนมัติ บ่ใจ้รุ่นปรับมือนะเจ้า ก็ดูได้เลย อันนี้ก็จะเป๋นสวิตช์ด้านหน้า ก็จะมีเป๋นสเตบิไลเซอร์ แล้วก็บายพาสในตั๋วนะเจ้า สามารถตี้จะต่อตรงได้ นี่นะเจ้า IP ต๋อนนี้อยู่ตี้ 127 OP ก็คือไฟออก 222 ก็คือไฟสวยมากนะเจ้า จริงๆ แล้วเนี่ย หม้อเพิ่มไฟนะเจ้า ตี้เป๋นรุ่นปรับมืออยู่ ถ้าเกิดใผเนี่ยตี้ไปซื้อมา แล้วสามารถตี้รองรับไฟตกต่ำเนี่ยได้น้อยมากนะเจ้า ยิ่งช่วงหน้าฮ้อนต๋อนนี้นะ มันก็บ่คุ้มเนาะ จริงๆ แล้วแนะนำว่าหื้อมาใจ๊เป๋นรุ่นอัตโนมัติดีกว่านะเจ้า เพราะว่าตั๋วนี้เนี่ยรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 90 นะเจ้า ต๋อนนี้เนี่ย 120 นะเจ้า ตั๋วเครื่องเนี่ยก็ยังทำก๋านได้ปกตินะเจ้า IP 127 แล้วก็ OP ก็จะอยู่ตี้ 222 นะเจ้า ตั๋วนี้เนี่ยก็คือหนักมากเลย เฮาก็จะพามาผ่อหม้อแป๋งด้านในตวย นี่นะ อันนี้ก็มาแบบรีวิวหื้อหันกั๋นชัดๆ เลยนะเจ้า นี่เนาะ หม้อแป๋งขนาดใหญ่ เพราะว่าตั๋วนี้เนี่ยหนักประมาณ 33 โลเลยนะเจ้า สองคนยกนี่ยังบ่ค่อยแป้เลยเนาะ ยิ่งน้องคนเดียวยกเนี่ยซ้ำบ่ได้เลยเด้อ อันนี้ก็จะเป๋นรีเลย์ด้านในนะเจ้า ก็มีขนาดใหญ่ แล้วก็ตั๋วนี้เนี่ยก็คือด้านในเนี่ยก็คือหม้อแป๋งขนาดใหญ่ วัตต์เต็ม แอมป์เต็ม แล้วก็ตี้สำคัญเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าหม้อเพิ่มไฟของ Dr. Green ทุกตั๋วนะเจ้า มาจากอินเดีย อินเดียแท้ 100% เลย แก้ไฟตกนะเจ้า นี่เนาะ นี่เฮาก็มารีวิวแบบหื้อทุกคนได้หันกั๋นเลย ข้อดีของหม้อเพิ่มไฟ Dr. Green ก็คือ หนึ่งหน้าจอแสดงได้ถึงสองสถานะ แล้วก็สวิตช์เนี่ยก็มีทั้งสเตบิไลเซอร์ แล้วก็บายพาสในตั๋วนะเจ้า สำหรับใผตี้สนใจ๋แล้วก็ก่ำลังมองหาหม้อเพิ่มไฟราคาประหยัด ราคาบ่แพงนะเจ้า แล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่าทนทาน ก็แนะนำว่าหื้อมาปรึกษาแล้วก็สอบถาม Dr. Green ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า อาจจะโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะเจ้า ID ไลน์เนี่ยก็จะเป๋น @drgreen นะเจ้า สามารถตี้จะเข้ามาสอบถามแล้วก็อู้แบบตี้บ้านเนี่ยปะปัญหาไฟตก 160 170 ตี้ร้าน Dr. Green เนี่ยมีรุ่นไหนแนะนำหื้อก่อนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะจ้วยแนะนำหื้อ แล้วก็เฮาก็จะสอบถามนะว่าต้องก๋านไปใจ๊กับอุปกรณ์เครื่องใจ๊ไฟฟ้าอะหยัง บ่ว่าจะเป๋นปั้มน้ำ เครื่องใจ๊อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะเจ้า สามารถตี้จะเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามได้เลยเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามารับชมแล้วก็ฮับฟังก๋านรีวิวสินค้านะเจ้าของ Dr. Green นะเจ้า สวัสดีเจ้า